สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนาสายมะลิทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พามาดูลักษณะ ต้นข้าวนะครับ ที่เราพูดถึงว่าลักษณะต้นข้าว ต้นกลมนะครับ ต้นแบน ใส่ปุ๋ยรอบหนึ่งกับรอบรับท้องนะครับ มีความแตกต่างของลำต้นแบบไหนนะครับ เรามาดูลำต้นประเภทที่หนึ่งนะครับ ประเภทที่ว่า ถ้าต้นข้าวแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ ถ้าลักษณะต้นข้าวแบนแบบนี้นะครับ แบนแบบนี้เลยนะ นี่ต้นข้าวแบนแบบนี้ ยังไม่มีอาการเป็นหกเหลี่ยมแบบนี้ การใส่ปุ๋ยแบบนี้ เรียกว่าใส่ปุ๋ยเร่งต้นเร่งใบ หรือว่าใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งครับ อันนี้เรียกสภาพการใส่ปุ๋ยในลักษณะ เร่งต้นเร่งใบ แต่ ถ้า ถึงเดือนกันยาแล้ว ลักษณะต้นยังเป็นต้นแบนแบบนี้นะครับ นี่กันยายนยังเป็นต้นแบนแบบนี้ และลักษณะ ต้นข้าวใบข้าวมีลักษณะสมส่วนนะครับ เราจะไม่ใส่ปุ๋ยนะครับ รอจนกว่าลักษณะต้นข้าวจะกลม สวยนะครับ ถึงเริ่มบำรุงปุ๋ยรับท้องนะครับ วันนี้เป็นวันที่1กันยานะครับ แต่ต้นข้าวยังมีลักษณะแบบนี้นะครับ ต้นแบนนะครับ ไม่มีอาการเป็นหกเหลี่ยมหรือกลม เราเรียกว่าการใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งของข้าวมะลิครับ เรียกว่าใส่ เพื่อบำรุงต้นบำรุงใบนะครับ แต่ ผมก็จะพูดในตาม การประหยัดต้นทุนว่าถ้าเราจะใส่ปุ๋ยในลักษณะข้าวแบบนี้ เราไม่ต้องใส่ครับ เพราะว่าลำต้นใบสมส่วน ที่พอเหมาะไม่ควรใส่ปุ๋ย รอบแรกควรจะรอจนกว่าลักษณะข้าวจะต้นกลม นะครับ อันนี้มีแนวทางแก้ไขให้ทุกท่านได้แค่เพียงฉีดทางใบนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเรื่องการฉีดทางใบให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ลักษณะข้าว จะมีลักษณะ เขียวงามนะครับ หรือว่ามีลักษณะเหลืองแจ้แคะกันนะครับ เราก็จะไม่มีการใส่ปุ๋ยใดๆทั้งนั้นนะครับ เนื่องจาก ข้าวมี การ เกิดขึ้นสมส่วนนะครับ ทั้งใบและต้นนะครับ ถึงมันจะมีการเป็นเหลืองเป็นเขียวก็ปล่อยมันนะครับ เราไม่ต้องไปโฟกัสตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ลักษณะต้นข้าวนะครับ นี่เห็นไหมครับว่า กันยาแล้วยังแบนอยู่นะครับ และกันยาเนี่ย เรา จะใส่ปุ๋ยเมื่อข้าวต้นกลมในเดือนกันยาวันนี้เป็นวันที่1ของกันยาข้าวยังไม่กลมเราก็จะยังไม่ใส่ปุ๋ยรับท้องแต่จะฉีดปุ๋ยบำรุงทางใบเข้าไปแทนได้ นะครับ อันนี้สำหรับภาคกลางนะครับส่วนภาคอีสานน่าจะกลมแล้วเดี๋ยวเราไปดูจุดที่ ผมปลูกสาธิตไว้ตั้งแต่เมษานะครับเมษายนว่ามันกลมขนาดไหนแล้วเราจะใส่ปุ๋ยรับท้องเพื่ออะไรเดี๋ยวไปกันเลยครับ ลักษณะแบบนี้บำรุงทางใบอย่างเดียวแล้วน้ำผมก็มีเต็มบ่อนะครับแต่ผมจะไม่วิทน้ำใส่ นะครับเพราะว่าการใส่น้ำ ก็เหมือนการเร่งต้นข้าวให้สูง การใส่น้ำก็เหมือนการเร่งเชื้อราเร่งแมลงนะครับ ข้าวถ้าได้ลักษณะต้นใบที่สมบูรณ์แล้วเราจะไม่ใส่น้ำนะครับนอกจากข้าวจะมีพฤติกรรมที่เหี่ยวแดงนะครับเหี่ยวแดงแบบไหนก็แบบนี้ครับ ถ้าข้าวโดยส่วนใหญ่มีลักษณะเหี่ยวแดงแบบนี้นะครับดินแห้งแบบนี้แล้วมีอาการเหี่ยวแดงแบบนี้เราถึงจะวิทน้ำใส่ แต่ถ้าข้าวสดใสมีลักษณะพื้นนาข้าวที่สดใสเขียวดีหรือว่าออกเหลืองๆตองๆเราจะไม่วิทน้ำใส่ นะครับเพราะการวิทน้ำใส่จะเป็นการเพิ่มเชื้อรา การวิทน้ำใส่จะเป็นการเร่งให้ข้าวสูงแล้วก็ล้ม และอย่างสุดท้ายการใส่น้ำหรือการเพิ่มความชื้นถ้าใส่ไม่ถูกต้องหรือเพิ่มความชื้นไม่ถูกต้องจะกลายเป็นการเพิ่มหญ้าใน นาข้าวท่านเพิ่มขึ้นนั่นเอง ก็ลองพิจารณาดูไปเดี๋ยวเราไปดูลักษณะต้นกลมนะครับที่ เดือนกันยาตั้งแต่วันที่1เนี่ยใครที่ต้นกลมแบบนี้เราก็จะใส่ปุ๋ยรับท้องส่วนคนไหนที่จะมีลักษณะต้นแบนแล้วข้าวงามแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่ แต่ถ้าคนไหนที่ข้าวไม่งามข้าวแจ้กันเหลืองแกนจริงๆนะครับให้ใส่ปุ๋ยรอบที่1เรียกว่าปุ๋ยรอบที่1ในลักษณะต้นแบนหรือต้นหกเหลี่ยมนะครับ แต่ถ้าข้าวแบบนี้ให้ข้ามไปใส่ ตอนข้าวต้นกลมเลยน่าจะไม่เกิน25กันยานะครับอันนี้ถ้าลักษณะแบบนี้นะครับเพราะว่าข้าวปลูกช้าไปเดี๋ยวเราไปดูต้นกลมกันครับ ก็มาต่อนะครับมาต่อตรงที่ผมปลูกทดลองไว้นะครับถ้าทุกท่านยังจำได้ว่าตรงเนี้ยที่ผมปลูกทดลองไว้ อันนี้คือลักษณะข้าวที่เราจะใส่ปุ๋ยรับท้องนะครับ ก็คือ1ลักษณะต้นข้าวเนี่ย มันจะกลมกิ๊กเลยนะครับนี่นะครับ ลักษณะต้นข้าวมันจะกลมแบบนี้เลยนะครับนี่ แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมหาก่อน นี่นะครับ เห็นไหมครับว่าลักษณะต้นข้าวจะกลมมากนะครับนี่ กลมแบบนี้เลยนะครับมันจะกลมตั้งแต่ ข้อล่างเนี่ยขึ้นไปเลยนะครับเนี่ยมันจะกลมเป็นดินสอแบบนี้เลยนะครับนี่นะครับกลมเป็นดินสอขึ้นไปอย่างนี้เลย แต่ ฟังก่อนนะครับ อันนี้คือข้าว ที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะครับแล้วถ้าข้าวมันกลมแล้วก็เขียวงามแบบนี้นะครับ ข้าวใครที่กลมแล้วก็เขียวงามแบบนี้ก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยรับท้องเลย เพราะมันสมบูรณ์มากนะครับ สมบูรณ์แบบเกินร้อยนะครับเพราะว่าการใส่ปุ๋ยไปในลักษณะแบบนี้ ข้าวจะบ้าใบนะครับ ฉะนั้นมันจะกลมนะครับเราให้ดูแค่ลักษณะ ข้าวกลมเท่านั้นนะครับเราไม่ได้พาทุกท่านมาดูลักษณะว่ากลมแล้วถ้ามันเขียวงามอย่างเงี้ยให้ใส่ปุ๋ยไม่ใช่นะครับ เอาแค่ดูเป็นแนวทางว่ากลมนะครับนี่เห็นไหมครับ ข้าวมันจะมีข้อป้องหลายข้อป้องมากเห็นไหมครับแล้วมันจะยืดยาวล้มไปเรื่อยๆถ้าเราบำรุงปุ๋ยมากไป นี่คือลักษณะต้นข้าวกลมนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เลยนะครับนี่ กลมเป็นดินสอเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับมันจะกลมแบบ กลมเป็นดินสอเลยนะครับเนี่ย นะครับเนี่ย มันก็จะกลมประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย แล้วกลมแล้วมันก็จะยืดสูงเรื่อยๆถ้าเราไปใส่ปุ๋ยผิดเวลา ฉะนั้นผมเลยพยายามบอกว่า ให้ต้นข้าวกลมทั่วนานะครับถ้าเราเห็นว่ามันกลมทั่วนาแล้วก็กลมแล้ว ให้ใส่ปุ๋ยเริ่มใส่ตั้งแต่วันที่1กันยานะครับ ถ้าเริ่มกลมนะถ้าต้นข้าวใครกลมให้ใส่ตั้งแต่วันที่1กันยานะครับเนี่ย นะครับเนี่ยกลมแบบนี้นะครับเนี่ย นี่นะครับ ต้นข้าวกลมแบบนี้เลยนะครับก็วันที่1ถึงวันที่25นะครับ25กันยาก็ใส่ปุ๋ยได้เลยนะครับต้นข้าวกลมแบบนี้ แต่ถ้าใบงามใบเขียวแล้วก็ห้ามใส่นะครับเพราะข้าวมันจะยืดป้องแล้วก็ล้มเสียหายนะครับ ก็ จะไม่แนะนำเลยนะครับแนะนำให้ใส่ทางใบอย่างเดียวถ้าข้าวมันงามดีแบบนี้นะครับเพราะว่ากลมสวยทุกอย่างโอเคแล้วนะครับ ก็แล้วแต่ความคิดของแต่ละคน คนอยากจะบำรุงก็บำรุงไปผมไม่ได้ว่าแต่ถ้ามันเกิดปัญหาล้มเกิดปัญหาเสียมันก็ผิดที่ตัวคุณเพราะคุณไม่พิจารณาข้าวของคุณเองว่าการที่มันกลมแบบสมส่วนการที่มันกลมแบบ balance การที่ใบกับต้นมันสมส่วนแล้วก็คือสมส่วนแล้วเราจะไปเติมให้เสียเงินให้เสียความรู้สึกให้เสียผลผลิตทำไม อย่างที่ผมอธิบายตั้งแต่ภาพแรกนั่นคือข้าวที่สมส่วน เราจะไม่บำรุงไม่ใส่ปุ๋ยจนกว่าข้าวจะเข้าไปสู่สภาวะกลมและเราต้องการข้าว1ต้นแค่1ศอก ใบ2ศอกเท่านั้นถ้าเกินนั้นเราจะไม่เติมอะไรเข้าไปยกเว้นทางใบแล้วก็แมลงครับ ก็พิจารณาเอาอย่า พูดในหลักว่าต้องใส่ก็เรื่องของคุณนะครับผมแนะนำสำหรับคนที่เขาตามคนที่เขาเข้าใจในสิ่งที่ผมอธิบายนะครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับ